เรากำลังจะขึ้นรถเมล์พากันไปเที่ยวงานไทยที่ Cambridge ค่ะ พี่ระดาจะพาเพื่อนไปซื้อยาหม่องด้วยค่ะ
ยายตุ๋ยพาขึ้นรถบัสเนาะเสร็จนั่นผู้ใดพาพี่ระดาขึ้นรถเนี่ย พาขึ้นรถเมล์นะจ๊ะเด้อ รถเมล์ใน Cambridge ยังวะ เปียกเมื่อมื้อนี้ฝนตกยังวะ
เป็นผมดีๆกันสู
คุณอาเจอคนงามแล้วค่ะ
ฮัลโหลสิบอกผู้ใดสิสิสิไปหาผู้ใด
เจอกันครั้งแรกก็ตื่นเต้นค่ะ เพ้อเว่อพ้าว่าแพ่แว่ <laughs> หัวเตอะหัวเตินนะคะ ยังกับวัยรุ่นพุ่นนะโอ้ยเนาะ ยินดีที่ได้เจอยายตุ๋ยค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะที่พาเที่ยวนั่งรถเมล์นะคะ วันนี้ก็ทำอะไรหลายอย่างค่ะ พากันไปเที่ยวงานไทยแล้วก็จะพากันไปเก็บเห็ดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว ไม่ใช่เจอกันอีกแล้วสิจะมาเจอ
เจอกันครั้งแรก
เจอกันครั้งแรกก็เบื่อเบื่อบ่บ่
โอ้ยน้องยายตุ๋ยเจ้ากระจาย
เราจะซื้อตั๋วเข้าไปประมาณห้าปอนด์ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ดูอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าฝนตกมากๆ เราไปเดินซื้อของนิดหน่อยแล้วก็คุยกันนะคะ คือเพื่อนชวนไปเก็บเห็ดค่ะ ไม่ใช่อะไรค่ะ มาชมของนิดหน่อยค่ะ
เท้าเท้าบวมเนี่ย มียาอะไรทาให้มันหายอ่ะ
เขาขายของ
หายบวม โอ้
ขายของเกี่ยวกับเมืองไทยทั้งหมดเลย
จะมีมี
ยาดมยาหมอง
ใช่
ใช้
มีมีของทุกอย่างเลย
มียาทุกทุกอย่าง
มีเสื้อผ้าขายด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้ามาจากเมืองไทยนะคะ ส่วนมากจะเป็นคอตตอนนะคะ เราจะซื้อไว้ใช้ไว้ใส่ตอนฤดูร้อนค่ะ ผ้าแบบนี้ใส่ได้สบายเลยค่ะ
สวยมากเลย
บ่ลอกจ้าบ่ลอกดิ
งามงามด้วยเข็มขัดน่ะ
ว่าโดนๆไปกับตามสภาพ
แมน
ของพี่ระดาโดนไป
แมน ปีที่แล้วสวยเนี่ยนะเขาใส่หุ่นเขาสวยมากเลย
สวยหุ่นดีมาก
ดูนั่นน่ะยืดยืดเด้ยายตุ๋ยเป็นยืดยืดเด้
นี่เหมือนกันท้องใหญ่ หน้าท้องใหญ่ พี่ระดาคงใส่ได้
โอ้ย
รัดดาจะใส่ได้
เฮ้ยไม่ต้องอวดนะยายตุ๋ยอ้วนไปไหม
โนยายตุ๋ย
โสเลกันเรื่องอ้วนเรื่องผอมแล้วก็เดินชมกันไปค่ะ
มีอันนั้นพร้อมยายตุ๋ย
ก็จะมีมวยไทย มีลำ มีลำไทย มีอะไรหลายอย่างค่ะ แต่เราไม่ได้เที่ยวค่ะวันนี้เราจะมาซื้อของเฉยๆค่ะ
ไปขอลาไปก่อนจ้ะยายตุ๋ยไปแล้วน้ำหนาไปแล้วหัน
สิไปเก็บเห็ดยังวะ เออคุณน่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ นั่งรถเมล์เที่ยวใน Cambridge ดูนะ ขึ้นรถเมล์เที่ยวกับ Cambridge ข้างโดนแล้วไม่ได้ขึ้นรถเมล์ยังวะเอา
ด้านหลังนี่เป็น แต่มาเที่ยวรุ่นใหญ่พาเขาไปหาเบิ่งน้ำมันวิทยาลัย
เออ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกว่าวิทยาลัยเจ๊ตุ๋ยนี่บอกหัวที่มองเห็นมองรถเขียวๆ
อืม อืม
วิทยาลัย
โอ้มันโบดเบิด เดี๋ยวไม่เห็น
มันมีนานะ เมื่อมองเรือพีระดาของไต่สะพาน สะพานลงไป
เออนั่นดีนั่นดี อ่านี่ดีเอาได้นิดหน่อยก็ยังดีแต่ละ
เรือเขาก็แลน พุ่นไกลๆพุ่น
โอ
จอด
้ ตึกนะคะ วันนี้มานั่งรถเที่ยวด้วยกันค่ะ ที่ Cambridge เรามาหาเพื่อนค่ะ เพื่อนก็คือยายตุ๋ย คนขอนแก่นใน Cambridge นี่เอง รู้จักกันมานานแล้วค่ะ เพื่อนมิตรภาพทาง YouTube ยายตุ๋ยพาเที่ยวค่ะ นั่งรถเมล์เที่ยวสนุกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางจะไปหาเห็ดค่ะเพื่อนๆ เปลี่ยนรถบัสอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ขึ้นรถบัสบัสสามรอบแล้ววันนี้นะ อืมเมื่อกี้เขาก็มัวสันนะยายตุ้ยฝากไหมเดี๋ยวพี่ระดาส่งให้
วันนี้ มากินข้าว ที่บ้านน้องยุพา อร่อยมากพี่น้องจ๋าตำแตง
เห็ดค่ะ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วเอา หม้อบักใหญ่เลย เสร็จแล้วกำลังร้อนร้อน ควันฉุยเลยดูสิอืมเป็นตาแสบครับโอ้ย
น่ะ
เอา
ชิมแกงเห็ดเบิ่งดู
เอาซิมซิมซิมจ้ะซิม
ข้าวเหนียวดำเย่เย่ล้างมือเหรอ
ล่างก็บ่ว่าได้เดียว
ล้างหลายเทื่อแล้วนะมือมันคน
ล่างเจ้าปั่นมากองสิติดเจ้าแล้วก่อน <laughs> เอาไปติดหนูเด้ ต้มไก่แซ่บบ่คะ
แซ่บ
แซ่บครับ
อันเนี้ยแซ่บมากเลยเนี่ยชอบเลยน้ำ
ตำบักแตงแห้งแซ่บแซ่บทุกอย่างเลย
พี่กับเขาวแซ่บแท้
ผม
แซ่บบ่คะ
ผมพี่ระดากับบ่หวีด้วยค่ะ
แม่ค้าเก่าค่ะ
แม่ค้าเก่าติ
จ้าแม่ค้าเก่า
จะว่าเห็ดตำแตงแซ่บ
ตำ
แม่ค้าเก่า
แม่ค้าเก่า แม่ค้าใหม่พร้อม
อยู่เมืองไทยก็ขาย เห็ดได้เลยนะ
อืม
ใส่ส่วนตรงนั้นด้วย
อืมตำแตงอร่อยเนาะ
อร่อยยังวะ
เนาะ
น้ำใจมันกับปู
อืม
อืม เฮ็ดเองเหรอ
จ้ะ
ข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆฉันกินแกงเฮ็ดบาดนี้
แล้วล่ะค่ะ
กินตับพออยู่นี่ว่า
แกงเห็ดหม้อเดียวนี่ละแซ่บแซ่บ
ไปงานไทย ไปได้
อ๋ออย่าลืม โรย
ไปได้นี่ไหม
โอ้
หลวงพ่อปลูกให้เลยหลวงพ่อปลูกให้เลย
พอแล้วพอแล้วไหลตักมาหลายมันเสียดาย
แตงนี่มัน
เดี๋ยวเราบอกเล่าเลยคุณหลวงพ่อ
อืม
เอามัน คันมันปลูกให้ไง
แตงปลูกเอง
อืม
ไม่ได้ซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตเด้
มื้อนี้เขากินออร์แกนิกมากๆเลย
เนาะ
อืมเห็ดก็ออกมาจากป่า สดๆเนาะ
นี่เขาปลูกแม่นะป้อมๆเห็นไหม
เขาไม่ได้ใส่ยาใส่อะไรเลย
ปูปูปูดองกับไปตกเอง
นี่ก็คือการพบปะเพื่อนๆแบบบ้านๆค่ะ นั่งกินข้าวก็พากันนั่งกับพื้นเนาะจ้ะยายตุ๋ยขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ยายตุ๋ยพายายตุ๋ยมาลำบากเบิ่งแน่ พาเรากินแกงเห็ดเราก็กินเราชอบเด้อยายตุ๋ยนะ เห็ดที่เราเอามาแกงนี้นะคะพี่ลดาได้ศึกษามาดีแล้วค่ะ ก็กินแล้วก็อร่อย เพราะว่าเราเป็นคนอีสานชอบกินของป่านะคะ อาหารป่านี่ก็จะมีประโยชน์มากมาย ไม่มีพิษไม่มีสารเจือปนค่ะเพื่อนๆ เราถึงได้ชอบกินอาหารป่า และก็ชอบไปเก็บเห็ดกันค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณทุกพลังแรงใจค่ะ ขอบคุณน้องยุพา ขอบคุณยายตุ๋ย และเพื่อนๆทุกคนนะคะ